Happy birthday Happy birthday to you.
Birthday, Happy birthday,
Happy birthday
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
Happy birthday to to
you.
ว่าอย่างไรอ่ะขอให้ยายพามีความส
สุข
ขอให้พามีความ
ุข สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
อายุวันนั้นยืน เป็นสาวสองปี สองปีนะ เอามาเลย
เออ
เอ้ ย
ต้องโชว์อีก สวยจังเลย
ทำดีสีไม่ตก
ตบ น้ำเนี่ย
เออ
อะไรบอกใจไม่ได้
วันเกิดเลยค่ะ
ว่าไงครับ
ว่าไงค่ะ
เร็ว อ่า แค่นี้เหรอ
เมื่อไหร่พี่โปจะมาพี่โป
อ่ะดูดูอ่ะ
อะไร อาโปคิดถึงดีไหมครับ
ดูดูยาพาอ่ะนั่นน่ะ ว่าโปโปดูตัดเค้กแล้วนะโป
ฮะ อะ
โปเค้กแล้วนะ
ถ้าวันไหนวันเราว่างเรามากันนะลูกเนาะ
เจแปน
หนูคิดถึงพี่โปอ่ะ
นั่งรอเลย จะกินก็นั่งรอเลย เลยพี่เอมมี่เอมม่านั่งรอเลยค่ะ
สาวๆรอเล่นกับพี่โปอยู่เต็ม
แล้วลุงนี่ไปเล่นกับลุงหนูนะครับ
นี่นี่ลูก อ่าอ่าขยับ
เนาะ
นี่ไงลูก
นะมันเกิด
หนูได้
เนี่ย
ครับ
ชื่อนี้ไม่จะเป็นได้ มาได้แล้ว
โอ้โอ้น้องเหรอลูกอ่า
เดป้า
เอ้ยเบิร์ด
น้องจะเอาเล่น
ตบมือหน่อยพี่โปตบมือ
ไอ้โรที่มาทำอะไร
ให้น้องเล่นลูก
นะ